สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับผมวันนี้นะครับกสิภาพพี่น้องเบิ้งความงามราคาดีๆเช่นเคยนะครับวันนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพ่อไสวบ้านวังเมินนะครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผมวันนี้พ่อเพิ่นมีควายงามมาฝากอีกแล้วนะครับผมเป็นแม่พันธุ์ประกันท้องนะครับแม่ลูกโคมหนึงแล้วก็แม่สาวตัวหนึงมาเปิดในวันนี้เนี่ยผมเดี๋ยวจังใดสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับพ่อเพิ่นนะครับว่าสิเปิดราคาจั่งใดนะครับผม สวัสดีครับพ่อครับ
ครับ สวัสดีครับผม
วันนี้เอาของงามฝากพี่น้องแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับเอาของไงของยักษ์เลยมือนี่
นะครับผมเป็น
ครับแม่ม่านไงบักอ่างไง
อืมไอ้ที่ว่าประกันทองไว้เนาะ
ครับ ครับประกันท้องครับ
เอาตัวแรกก็เนี่ยเป็นแม่พันธุ์ประกันทองเพิ่นมีซื้อบ่เนี่ยพ่อ
ครับ แม่วงโอแม่แม่กำไลครับ แม่กำไล
แม่กำไรแม่กำไรนี่เพิ่นเป็นสายใดครับนี่
เป็นสายเพชรอุดรครับ เป็นครับ
สายเพชรอุดร
หัวครับสายหัว
เพิ่นได้ดูตัวแล้วครับ
ลูกโตท้องที่สามเนี่ยครับนี่ค่าท้อง
ที่ว่าประกันไว้
ครับประกัน
ประกันคือทองที่สามเลยเนาะ
ครับ
นะครับผมเพิ่นสูงหลายปานนี้พ่อ
สูงร้อยสี่สิบสองครับ
ร้อยสี่สิบสองคือวัดมาตรฐานนะพ่อเนาะ
ครับมาตรฐาน
ประกันความสูงที่ร้อยสี่สิบสอง
ครับ
นะครับผมทองที่สามนี่ของใบง่ายนี่พ่อ
ครับ
เจ้าสั้นควายยักษ์นะครับผม
ครับ
ตรวจทองเรียบร้อย
ครับตรวจท้องเรียบร้อยมีอัลตราซาวด์ให้เบิ้ง
มีผลการตรวจเรียบร้อยยืนยันนะครับแม่กำไรสถานะตั้งท้อง
ครับ ครับ
ห้าเดือนนะพ่อเนาะ
ครับ
ประมาณห้าเดือนผสมตั้งแต่นี่ครับเดือนสี่กำหนดคลอดกันสิบห้าเดือนสามปีหน้านะผม
ครับ
นะครับแม่กำไรท้องสถานะท้องเพิ่นบอกเบิดครับมีดวงตามีหยังนี่ครับหัวกะโหลกอ่านี่ครับมีหลักฐานยืนยันติดแนบชัดเจน
ครับ
ถ้าว่าคมนี่ซื้อหนึ่งได้สอง
ครับซื้อหนึ่งในสองแม่ม่านแม่ใหญ่หลักสดดีแม่นี่ เบิ้งเนื้อหนังเลย
เอามาเบิ้งหน้าเขาเพิ่นก่อน
ครับหน้าเขาสวยมาก
นะครับผม
เขากันซ่อนเลย
นะ เขาขั้นซ้อนสวยนะพอเนาะ
หนาโหนกดีครับหนาดีกระวงเขาสวยมาก
หน้า หน้าโหนกวงเขาสวย
ครับ
นะครับผมอัตลักษณ์มีนะพอเนาะ
ครับวงอ่าเล็บก็สวยเล็บม้วนดีครับ
มือตำหนินะพอเนาะ
ครับบ่มีแต่มีประกันให้เบิดเลย
ประกันตำหนิขาทกหางดอก
ครับ
ประกันไว้ประกันท้องพร้อม
แมนขาทกขาทอนหางดอกหางแดงประกันให้เบิด
นะครับผมเอาเบิ้งนี่ครับเขาซ่อนเขาใหญ่เลยนี่เขาซ่อนสวยงาม
ครับ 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 สวย
หนาตึ๊บนะครับนี่
ครับ อ่าอันนั้นก็เบิ่งอ่องข้อกระชัดดีครับ
อ่องคอชัดเจนนะพอเนาะ
ครับชัดเจน
เอาเบิ้งเล็บเพิ่นก้อนเล็บดี
ครับ
นะครับเล็บม้วนงามดีตีนใหญ่
ครับ
นะครับถุงเท้าขาวข้ากระไรมี
ครับ
ลำตัวยาวนอกจากจะได้ความหนาความสูงได้ความยาวนะพอเนาะ
แม่นทั้งยาวทั้ง
นี่ครับผม
เบิ่งผิวพรรณสวยมากผิวพรรณโอ้ยผิวดีครับสดขนาดเลยคุณแม่
ผิวยังสดอยู่เลยพอเนาะ ผิวยังเป็นสดๆเหมือนกับควายสาวทองสองทองแรกทองสองสิเนาะ
ครับขวัญก็ดีตั้งหาก
สองควรหาเงินหาทองนะครับผมเบิ่งเอา
แมน ครับเบิ่งขวัญเบิ่งคนไทยอีกด้วย
เกี่ยวมานะครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งถ่ายก่อนกกหางไง
หาง หางยาวหางจนสิลากดินพุ่นละ
นะครับกกหางไงถ่ายไงดีถ่ายนี่ครับถ่าย สวยๆเลยครับถ่ายไงแล้วก็หางเป็นพวกงามนะครับยาวลงมาเครื่องขาครับนมสีเต่าสวยๆ
ครับ หางม้วนดีครับ ครับ
เนี่ยเบื้องท้ายเพิ่นเอาพี่น้องครับนี่ถ่ายมนงามดีถ่ายสี่เหลี่ยมถ่ายรถบัสนะครับนี่
ครับอ่าผู้ใดต้องการที่ว่าเที่ยวก่อนเพิ่นบ่ได้ตัวงามมันเที่ยวตัวก่อนนั่นบัดตัวนี้ยิ่งงามกว่าตัวนั้นไปอีกบัด <laughs> ทางไงสูงกว่าแม่นั่นอีกบัดที่นี่
ไงนะพ่อเนาะ นะครับเบิ้งแผ่นหลังเพิ่นพี่น้องแผ่นหลังไงเลย
ครับ
นะครับนี่เอาสวยๆนะครับผมแม่กำไรสูงร้อยสี่สิบสอง
ครับ
นะครับท้องเจ้าสั้นไว้ห้าเดือนสิเปิดราคาเลยพ่อ
ครับ เปิดราคาไปสองแสนเจ็ดหมื่นบาทครับ
สองแสนเจ็ดหมื่น
ครับ
ราคานี่ก็ต่อในคือเก่านะพ่อเนาะ
ครับ
ต่อในคือเก่าสำหรับราคานี่มาเบิ่งตัวจริงกันก่อน
สวยมากเลยครับเบิ้งตัวจริงโว้ย
นะครับผมใหญ่หนานะครับนี่
ครับ
มีความใหญ่มีความหนานะครับเบิ่งอกเผาเพิ่นเป็นร่วงพึ่งสวยงาม
ครับ เบิ้งเบิ้งอกพาวเลยพุ่นนะ
นี่ครับ อกเผาเรื่องพุ่งสวยนะครับนี่ป่องคอสองเส้นใหญ่
ครับ
นะครับอัตลักษณ์มีครบนะครับผมขวัญดีพร้อม
ครับ ครับ
สองแสนเจ็ดหมื่นนะพ่อเนาะ
ครับสองแสนเจ็ดหมื่นบาท
ราคานี่นะครับซื้อหนึ่งในสองทองเจ้าสั้นหลักฐานชัดเจน
ครับ ครับประกันท้องให้เรียบร้อยเลย
นะครับผู้ใด ผู้ใดสนใจก็โทรมานะครับศูนย์หกหนึ่ง
ครับ อ่า
ศูนย์แปดศูนย์ ห้าสี่สี่สามของพ่อไสวนะครับผม
กันบ่อันออกลูกให้ควายฟรีเลยตัวนี้ ครับ
ตรวจท้องตรวจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะพ่อเนาะ
อ่า แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าตรวจให้ละเอียดที่สุดเลย
นะครับผมเพราะว่าเพิ่นอันเนี้ยนี่ครับของหมอเพิ่นปัจจุบันมีเนียบชัดเจน
ครับ ครับผมมีหมอประจำหมอ
อืม
ครับต้องให้ตรวจทุกตัวถ้าผมประกันผมก็
แล้วก็มีหลักฐานปีนออกมาเลยเนาะ
แม่นถ้าประกันท้องก็ต้องมีหมอไปตรวจซะกันผมก็ค่อยกล้าประกันให้
ครับผมคันพี่น้องไปตรวจแล้วบ่พอก็เพิ่มเงินให้อีกบ่พอไหม <laughs> ค่าตรวจเนาะ
อ่า แม่นเลย ครับแม่น
อ่านะครับผมประกันท้องไว้นะครับผม
ครับ
ประกันท้องเจ้าสั้นนะครับควายยักษ์
ครับลูกเจ้าประกันท้องเลยประทับสมไว้เจ้าสั้นอย่างดี
นะครับผมแม่พันธุ์ใหญ่ๆกับ แม่พันธุ์ใหญ่ๆกับ
ครับ
ท้องเจ้าสั้น
ครับ
เอาจินตนาการเอาครับพี่น้องครับนี่
ครับต้องเอาให้ท่านเพราะว่าตัวนี้มันสวยเสลยเกินครับผิวพรรณอันนี้ต้องสำหรับผู้จะซื้อควายไปเลี้ยงพัฒนาต่อไป
ครับผม
ครับต้องหาแม่ใหญ่แบบนี้
เพิ่นได้เบิดเนาะพอเนาะเพราะว่าจะ
ครับได้เบิดครับ
หน้าเขาหน้าตาหางท้าย
น้อยนักนะจะมีราคาเพราะว่าควายนี่แพงขึ้นซุมื้อรถ
อ
แต่พอืหาซื้อก็โอ้ยทางยาก
ม นะครับสองแสนเจ็ดนะพอเนาะ
ครับ ครับ
สองแสนเจ็ดหมื่นราคานี่ก็ตอนได้เอาเดี๋ยวเราเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผมเอาครับผมมาเบิ้งนะครับตัวต่อไปกันนะครับเป็นสาวแม่สาวนะพอเนาะ
แม่น ครับ ครับ
นะผมเพิ่นมีซื้อไปพ่อ
ครับน้องบัวแดง
น้องบัวแดงเนาะ
ครับ
นะผมเพิ่นอายุไหนเนี่ยพ่อ
อายุสี่เขาหาสองปีแล้วครับ
สี่เขาหาสองปี
ครับ
ส่วนสูง
สูงร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้าคือว่ามาตรฐานนะพ่อเนาะ
ครับ
เพิ่นเป็นเล่ากองมากเลยพ่อ
เราก็มาจากของสายอุทัยแม่นี่
สายอุทัย
ครับแม่ใหญ่ครับตัวแม่ของมัน
แม่เพิ่นเป็นแม่อุทัยสายอุทัยเนาะ
แม่แม่เป็นแม่ของสายอุทัย
อืมสูงร้อยสามสิบห้านะครับผมอายุประมาณปีสิบเอ็ดเดือนประมาณนี้พ่อเลย
ครับ บอกว่าปีสิเขาหาสองปีแล้วปีแปดเดือนเก้าเดือนแล้ว
ปีแปดเดือนนะพ่อเนาะประมาณนี้เนาะ
ครับ ครับ
แต่ว่ามาเบิ้งโครงสร้างหน้าตาเพิ่นก่อน
ครับสวยมากเลยเบิ้ง
หน้าตาดี นะครับวงเขาเปิดนะครับเขาเปิดสวย
ครับ แมน
อัตลักษณ์มีชัดเจนนะครับถุงเท้าขาวคากระไรมี
ครับผิวพรรณก็ดีอีกตัวนี้
ผิวพรรณดีนะพ่อเนาะ
ครับ
โครงสร้างลำตัวยาว นะผมอ้างดี
ครับเนื้อหนังดีครับเนื้อหนังหนาดี
หนังหนาทายใหญ่หางลาไม่ตรงนี้นะพอเนาะ
ครับ ครับ เพราะว่ามีตำหนิครับประกันในเมื่อไรตัวนี้ก็ได้
ประกันให้ทุกอย่างให้กัน
ครับ
นะครับผมถุงเท้าขาวขาวไรมีนะครับผมเล็บดี
ครับ
นะครับผมสวยๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวเบิ้งไอ้ตื่นผมแนงหน่อย
อ่า
นะครับเอาเบิ้งนมเพิ่นนะครับชมพูหัวใหญ่เลยสีเต่า
ครับ ครับนมสีเต้า
สวยงามนะครับผมเขาก็ซ่อนสวยนะพอเนาะ
โอ้นายนา
หนา
ลำโตก็สวยมากครับลำโตตัวนี้ครับ
หนาก็หวานดี
แอน
นะครับนี่ น้องอ่าโบแดง
ครับน้องบัวแดง
สูงร้อยสามสิบห้า
ครับ
สิเปิดราคาเลยพ่อ
เปิดไว้ราคาหนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับ
หนึ่งแสนสองหมื่น
ครับ
ราคานี่กับตอนให้เก่าพอเนาะ
ครับ
ราคานี่กับตอนได้นะครับผมหนาดีนะครับหนึ่งข้อกันหนา
ครับต้องให้ท่านพ่อแม่นี่สวยเสียเหลือเกิน
หลังกระตรงดีครับหลังตรงหลังตรงสวย
แม่นหลังตรงดี หางก็สวยมากหางเบื้องหางนู่นล่ะเฮงคัก
นะครับผม อืมนะครับหางใหญ่ดีเนาะ
ครับ
หางมันพั่วดี
แมน
นะครับเพื่อนอาจจะตื่นผม <laughs> จะกินยาพร้อมนะครับ
แมน
อ่าเดี๋ยวปล่อยเพื่อนปล่อยเพื่อนกินยาพ่อเดี๋ยวผมสีอ่าเดี๋ยวผมค่อยๆย่างเบิ้ง
เออ
นะครับน้องโบแดงนะครับผมเบิ้งไทยเบิ้งหยางเพิ่นนะครับนี่ สวยๆนะครับมีความหนาแข้งขาดี นะครับผมโครงสร้างดีนะครับเอาไปข้างหน้าสายพันธุ์กัน
ครับ กินยานี่เก่ง ห่วงกินแต่ยา
<laughs> กินเก่งขนาดนั้นวะ
อ่า
นะครับขวัญเพิ่นก็ดีนะขวัญคู่น่ะสองทางสวยงาม
อ่า
นะครับผมหนึ่งแสนสองหมื่นราคานี่ก็ตอนได้ที่เก่า
ครับ
เดี๋ยวเราเบิ้งคนไม่รู้กันต่อนะครับที่ว่าสิเปิดในมื้อนี้นะครับผม แต่ว่าเพิ่งออกพี่น้องครับผมควายเพิ่นมีควายใหญ่ยักษ์
ครับมีควายหลายตัวเมื่อนี่ควายหลายมีแต่รุ่นใหญ่อ่ารุ่นร้อยสี่สิบขึ้นมัด
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเบิ้งไม่รู้กันต่อพ่อ
ครับมา ครับมาเบิ่งเนี่ยคอกมาเบิ่งนี่เนี่ยคอกเลย
เอาครับผมมาเบิ้งกันต่อนะผมเป็นโคมแม่ลูกนะครับผมเป็นลูกตัวผู้นะพ่อเนาะ
ครับลูกตัวผู้
นะครับผมตัวนี้เนาะ
ครับ
นะครับผมลูกเป็นลูกเพิ่นได้ยักเดือนแล้วครับเนี่ย
ได้หกเดือนแล้วครับ
หกเดือนนะครับเป็นลูกที่
ครับ เป็น ตัวนั้นลูกที่สองอันลูกสามค่าท้อง
สามค่าทองที่ว่าประกันไว้
ครับ ครับประกันไว้
แม่พันธุ์นี่เพิ่นไม่ซื้อป่ะครับนี่
ครับแม่วงเดือนครับ
แม่วงเดือนเพิ่นเป็นเล่าอะไรพ่อ
เป็นเราสายอุทัยครับ
สายอุทัยเนาะ
แมน
นะครับผมเพิ่นสูง
สูงร้อยสี่สิบพอดีครับ
ร้อยสี่สิบพอดี
ครับ
นะผมทองที่สามที่ว่าประกันไว้ของเจ้าพายุ
ครับ
นะผมทายาทใบยก ตรวจท้องเรียบร้อยนะพ่อเนาะ
ครับตัวท้อง
แม่วงเดือนสถานะตั้งท้องประมาณสี่เดือนนะผม ตรวจท้องเรียบร้อยมีเห็นเบิดแล้วนะครับนี่เห็นส่วนหัวเห็นอย่างแล้ว
ครับ
นะเพิ่นมีหลักฐานติดแนบไปพร้อมนะครับสำหรับของหมอเพิ่นมีหลอดครบนะครับผม นี่ครับผมหลอดขาวๆนะครับ นี่ครับพายุนะครับผมหลอดพายุคือนี่ครับผมมิเตอร์พายุนะครับหลอดขาว
ครับ แมน
ที่เจเก้าฟาร์มนะครับผมอ่านหลักฐานชัดเจน นะครับทองพายุอ่าสี่เดือนนะครับที่ว่าหลักฐานมันตรวจไว้ มาเบิ่งแม่แม่วงเดือนก่อน
ครับ
นะครับนาเขาวงเดือนเพราะ
ครับ
เขาวงเดือนสวยเนาะ
สวยครับ
นะครับผมแข้งขาใหญ่พื้นใหญ่ดีครับพี่น้องครับนี่
ครับ ครับหูคักตัวนี้
อืม
ครับเสื่องเล็กๆน้อยๆก็จับเลี้ยงได้สบาย
ไอ ลูกชายตัวที่สองเป็นลูกของไผ่พ่อ
เป็นลูกคุ้นเขาครับ
เป็นลูกของขุนเขาเนาะ
แมน
หกเดือนแล้ว
ครับ
นะครับใจลูกมานะครับผมพี่น้องครับแข้งขาหน้าตาคอข้อนี่ตันจะลือ
อ่า
นะครับผมเดี๋ยวค่อยให้เบิ้งลูกกันนะมาเบิ้งแม่วงเดือนก่อน
ครับ
นะครับที่เห็นเด่นๆของเพื่อนคือความหนาความอ่างนะพอเนาะ
ครับ ลูกก็หูดีคือกันลูก
นี่ครับแม่พันธุ์นี่มีความหนาชัดเจนแข้งขาใหญ่
ครับ ไง
ลำตัวยาว
ครับ
อ่างดีพี่น้องครับอ่างใหญ่เลย
อ่างบ่ต้องห่วงตัวนี้ก็ได้
สีพอสีใหญ่ทำได้ก็รับได้นะพอเนาะ
แมน
<laughs> อ่างแบบนี้
นั่นละ
นะครับผมขวัญดีพ่อม
อ่างดีตัวนี้อ่างดี
เอาเบิ้งขวัญก่อนขวัญเกี่ยวขึ้นมาครับเทิงขึ้นมานี่เทิงมานี่เหนือสวงลงมานี่นะครับสองขวัญหามเงินหาทองกกหางใหญ่เบิ้งนมเพิ่นพี่น้องครับซีเต้า
แมนควร ครับ ครับ หางยาวดี
หางยาวประกันตำหนิทุกอย่างนะพอเนาะ
ครับประกันให้เวิด
นะครับประกันตำหนิไว้ประกันทองไว้
ครับประกันท้องยีความ
นะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งการใจลูกก่อนนะครับค่อยสิถามราคากัน
ครับลูกน้ำมันตื้นเลย
ลูกนี่นะดีแข้งขาสามอ่องนะพอเนาะเนาะ
ครับ
สามอ่องนะครับที่ผมเห็นสามอ่อง
ครับ
นี่ครับแข้งขาได้แม่เลยหนาหนาไง
ครับ แล้วก็หู้พร้อม
อืมคุณเขานี่เพิ่นกับสายเจ้าเนื้อเนาะ
แมน
สายเพชรอุดรนี่พ่อ
ครับ
คุณเขา
ขุนเขา
อืมนะครับผม
ครับมีแต่แม่ใหญ่มือนี่
นี่ นะครับ ใจลูกมาดีแข้งขาใหญ่หน้าตารอเลย
ครับ
นะครับผมแม่วงเดือนนะครับผมสูงร้อยสี่สิบ ลูกชายไปหกเดือนแล้วก็ในท้องของพายุประกันท้องไว้ซื้อสองได้สามราคาสิเปิดเท่าไหร่พอ
ครับซื้อสองได้สาม
เปิดไว้เท่าไหร่พอ
เปิดไว้ราคาสองแสนหกหมื่นบาทครับ
สองแสนหกหมื่นนะพอเนาะ
ครับซื้อสองได้สาม
ซื้อสองได้สามประกันทองพายุ
ครับ คนถามหาตั้งแต่อยากซื้อสองได้สามเพื่อว่าเพิ่นผู้ลางคนเพิ่นก็คิดง้อจะเอาไปทับอีกบัดที่นี้
อืมคือเอาในท้องไปพร้อมไปรุ่นเลย
เออบัดที่นี้เอาไปทารับตัวที่สามเลย
ไปรุ่นลูกสาวเลยพอเนาะ
<laughs> ครับจะเป็นลูกสาวเลยครับ
ไปรุ่นลูกสาวเลยเพราะว่าลูกนี่เป็นลูกชายแล้ว
พวกหูแล้วก็ต้องมันขันขึ้นกับพ่นล่ะครับ
อืม นะครับผมอ่ะ
ตัวผู้แล้วก็ตัวแม่ครับ
ผู้ใดสนใจนะโทรมาเบอร์นะครับศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าสี่สี่สามนะครับของพ่อไสวบ้านวังเมินเปิดโค้ไม่ลูกซื้อสองได้สามทองพายุ
ครับ
นะครับสองแสนหกหมื่น
เอ่อตัวตัวแม่แรกขันผสมตัวนะ
อ๋อนั่นที่เจ้าสั้นนะ
ครับ
อ่าลืมบอกรายละเอียดนะผมของผสมเจ้าสั้นหันแม่พันธุ์หันผสมจริง
ครับแม่แรกตัวแม่ครับตัวแม่เดียว
นะครับหลักฐานผม เบิ้งนะครับนี่ผสมจริงในใบเลย
ครับเอ่อปฏิว่าบ่มีหลอดเพราะว่าตัวนี้ผสม
<laughs> ผสมตัวมานะผมเอามานี่เปิดกันอยู่
ครับ ตัวนี้ค่อยผสมหลอดตัวนี้
ซี่ ครับผมนี่หลอดชัดเจนนะครับผม
ครับตัวนี้ผสมหลอด
ไอ้เมื่อนี่เปิดกันซี่ตัวนะพอเนาะแต่ว่าของงามๆนี่เต็มคอก
ครับ
มาเบิ้งเอานะพอเนาะเอาจุงย่างไปพอจุงย่างไปเลย
ครับ ครับมาเลือกได้เลยครับ เออมาเลือกได้มีตั้งแต่
นะครับผมมาเลือกเอา
ร้อยสี่สิบขึ้นมัด
นะครับ มีแต่ของงามๆอยู่ฟาร์มของพ่อไสวแต่ว่าเมื่อนี้เปิดแบงอยู่ซี่ตัวว่าจะเป็นแม่พันธุ์ประกันทอง
ครับมีแต่ของไง ครับ
นะครับสูงร้อยสี่สิบสองทองผสมจริงของเจ้าสั้น
ครับ
นะครับผมสองแสนเจ็ดหมื่นพ่อ
ครับ
แล้วก็แม่สาว นะครับน้องโบแดง
ครับ
สูงร้อยสามสิบห้าเปิดไว้ที่ อ่าหนึ่งแสนสองหมื่นนะครับปิดท้ายด้วยโคมแม่ลูกซื้อสองได้สามนะครับผมทองเจ้าพายุ
ครับ
สองแสนหกหมื่นวะ
ครับ
ต่อได้ทุกตัวนะพ่อเนาะ
ต่อได้สุดตัวครับ
เอามาเบิ่งกันเอามาต้อนเอา
มาที่มันมีหลายตัวครับมาเลือกก็ได้เลยอยู่ในคอก
นะครับมีหลายตัวมีได้ไงนะครับผม
ครับมีแต่แม่ใหญ่ๆทั้งนั้น
เต็มคอกนะครับมาเลือกเอานะครับผม
เออ อันนี้กับแม่ลูกคือกันนี่
ครับ
เออมาคุยลังไม้กันเลยตัวนี้
ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับขันมีควายงามราคาดีๆกสิภาพี่น้องเบิ้งมารับชมกันเคยนะผมอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ